สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับแอป CapCut นะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือการสร้างภาพ เอ ไอ นะครับ ก็เป็นการพิมพ์ภาษาไทยลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวแอป CapCut นะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปเพื่อใช้งานแอป CapCut ได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ ก็ทำการเลือกว่าเราเนี่ย ต้องการใช้แอป CapCut เนี่ยในงานประเภทไหนนะครับ แล้วเราก็ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ติ๊กข้ามไปเลย หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ต้องการที่จะเลือกก็ติ๊กข้ามไปได้เลยนะครับ ก็จะมาสู่หน้าของ CapCut นะครับ ครับสำหรับแอป CapCut นะครับเขาก็มี ตัวช่วยให้เรานะครับ ก็คือเป็น เขาเรียก ตัว สำเร็จรูปเลยนะที่เราสามารถที่จะ นำแม่ตัวแม่แบบเนี้ยไปใช้งานได้ก็คือปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็เป็นของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลยนะครับสำหรับตัว CapCut นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูที่การใช้ระบบ เอ ไอ กันนะครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อน ตัวแถบข้างบนน่ะลงมานะครับ ให้เราแตะคำว่าข้อความเป็นรูปภาพนะครับ อนุญาตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เขาให้มา ถ้าเราคลิกที่สร้างเนี่ย เขาก็จะสร้างรูปแบบตามที่เขาให้มาเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้ตัวอย่างมานะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแก้ไขทีหลังได้ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่เราก็ลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวก็พิมพ์ของเราใหม่นะครับ นี่ครับภาพตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์เฉพาะของเรานะว่าเราต้องการสร้างภาพแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์กันดูนะครับ ให้เราคลิกที่กากบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พิมพ์ใหม่กันนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกคำว่าสร้างนะครับ และนี่ก็คือภาพที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยแล้วก็คลิกสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ เขาก็จะอัปเดตภาพให้เราใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ คราวนี้ผมก็พิมพ์เพิ่มข้อความไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดสร้างอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตภาพขึ้นมาเป็น ภาพใหม่นะครับ ซึ่งสอดแทรกข้อความที่เราพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อเราได้ภาพใหม่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็บันทึกลงในเครื่องได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเลือกเสร็จแล้วก็เขาจะมีข้อความขึ้นมาว่าให้บันทึกแล้วก็จัดการบันทึกได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายมากนะสำหรับตัวแอป CapCut นะครับ แล้วก็การสร้างภาพ เอ ไอ นะครับด้วยตัวเองนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำงานด้วยแอป CapCut นะครับ แล้วจะนำแอปดีๆมาแนะนำให้อีกนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ